สุนาตุเมภันเตสังโฆ อีทังสังฆัสสะกฐินาทุสังอุปันนังยะทีสังฆัสสะปะทะกรัง
กฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพันวัน หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญ กฐินด้วยกันทุกคน หรือพันจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา
ครับในช่วงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรกวีกำลังครองผ้าพระกฐินนะครับ หลังจากที่พระเดชพระคุณมานั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วจะ เป็นการถวายบริวารกฐินโดยประธานพิธีนะครับเมื่อเสร็จแล้วจะถวายเครื่องไทยธรรมจำนวนสี่ชุด นะครับเจ้าหน้าที่จะเข้าเทียบเครื่องไทยธรรม แต่ละชุดตามลำดับนะครับซึ่งจะไม่ประกาศรายชื่อนะครับ ขอนำเรียนเฉพาะชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับก็ ท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนามได้เรียนให้ทราบแล้ว ท่านก็เตรียมพร้อมในชุดของท่านนะครับผม
น้อมถวายกฐินทุกทุกวัดด้วยความปลื้มใจ กลั่นเป็นบุญใสๆสุขใจจังได้ทำบุญนี้ฟื้นฟูพระศาสนาด้วยศรัทธาสามัคคี บุญกฐินปีนี้สร้างความดีไปทั่วแผ่นดินเราทั้งหลายทอดกฐิน มหากาลทานร่วมสืบสานประเพณีนี้ให้ยาวนาน ช่วยบำรุงพระศาสนารุ่งเรืองทั่วลาบุญใหญ่ปีนี้ทั่วไทยเปรมปรีสุขีตลอดไป
อัตตังอวุโสสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินัตถาโลอนุโมทถะ
อัฏฐตัง ภันเต สังฆัสสะ กฐินัง ธัมมิโก กฐินัตถาโร อนุโมทามะ
ครับลำดับถัดจากนี้ท่านดอกเตอร์วิภารัตน์ ดีออง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจะได้ถวายบริวารกฐิน นะครับ ซึ่งบริวารกฐินก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบของ การถวายกฐินในแต่ละครั้งคราวนะครับ ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาสาธุโดยพร้อมกัน เมื่อประธานพิธีถวายบริวารกฐินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จะได้เข้าเทียบเครื่องไทยธรรม จำนวนสี่ชุดครั้งละหนึ่งชุดนะครับและเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติแต่ละชุด เข้าถวายไทยธรรม โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
กฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพันวัน หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญ กฐินด้วยกันทุกคน หรือผันจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา
เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงขอปวารณาถวายจตุปัจจัย ถวายพระราชกุศลมีรายการดังต่อไปนี้ ถวายบำรุงและบูรณะพระอาราม หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท บำรุงโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีวัดพระนอนจักรีจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ทุนการศึกษาแก่โรงเรียนสิงหพานประสานมิตรอุปถัมภ์ โรงเรียนชุมชนวัดพระนอนจักรี โรงเรียนวัดจักรีเป็นเงิน สามหมื่น บาท
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
โย
วิวาจันตุสัพพ
วิวัจจันตุสัพพะ
โล โค วินาศตุมาเต
ภ
ตวันตรายโย
วัตวันต ราย
สุขีติ
สุขีติกายุโก
กายุโก
ภ
อติเรกวัสสะสตังชีวตุ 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 ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ